สนามกีฬาบ้านซ่องเวียงสะนะฮะ เทศบาลเมืองเวียงสะสุราษฎร์ธานีนะครับผม อากาศชุ่มฉ่ำมีฝนตก เด็กๆมาออกกำลังกายเยอะเลยนะครับผม รถเร็วขบวน168นะฮะการตังกรุงเทพอภิวัฒน์ สัญญาณออกรถมาแล้วครับ